สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่าครับผมนี่คือช่องผมเองนะครับยักษ์แดงครับ Yak DD นะครับมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเรื่องของโลกลูกหนังเนี่ยครับเอามาเล่าสู่กันฟังครับอาจจะเป็นเรื่องของนักเตะสมัยเก่าๆที่อยู่ในระดับตำนานหรือว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันที่มันเชื่อมโยงกันได้และพอจะมีความรู้ให้กับทุกคนนะครับ ปกติก็จะใส่เสื้อซ้อมใส่ชุดวอร์มใช่ไหมฮะแต่เกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลใส่เสื้อยืดสีขาว ข้างหน้าก็เป็นรูปของหลุยส์ ซัวเรซข้างหลังก็เป็นเบอร์เจ็ดแล้วก็ชื่อหลุยส์ ซัวเรซ ถ้าลูกหลานหรือคนในครอบครัวมันทำผิดจริงๆเนี่ยการกระทำแบบนั้นมันอาจจะดูดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมีความสุขนะครับ การบุกไปเอาชนะเซาแธมป์ตันได้ สามสอง ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ไม่ค่อยดีเพราะโดนนำไปก่อน สองศูนย์ แต่กลับมายิงสามประตูรวด แล้วคนที่เป็นฮีโร่เป็นอัศวินม้าขาวคนนั้นก็คือเอลมาทาดอร์ครับเอดิสัน คาวานี่ ลงมาในครึ่งหลังมีส่วนร่วมทั้งสามประตูนะฮะเปิดให้กับบรูโน่ เฟร์นันเดสยิงตีไข่แตกแล้วก็ตีเสมอเองครับ สองสอง แล้วก็มาโหม่งทำประตูชัยในนาทีสุดท้าย เรียกว่าโอ้โห สวยงามมากๆนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากจบเกมนะครับ โลกออนไลน์โลกโซเชียลพวกนี้ มันไปเร็วเหลือเกิน ยุคนี้ก็จะมีแบบหลากหลายแพลตฟอร์มนะฮะ Facebook Instagram Twitter YouTube อ่ะอย่างที่เราเจอกันแบบนี้นะครับแต่ในของ เอเซน กาวานี่เนี่ยอัพสตอรี่ลงในลงใน Instagram ครับ ก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับก็ส่งข้อความแสดงความยินดีมาแล้วก็ คาวานี่ก็ไป โพสต์ลงในสตอรี่ของตัวเองแล้วก็ ตอบกลับไปว่า Gracias Negrito คำนี้คำเดียวเลยครับเป็นเรื่องเลยฮะเพราะว่าคำว่า Negrito เนี่ย อ่าโอเคครับมันเป็นภาษา ลาตินอเมริกาแต่ว่าถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษภาษายุโรปเนี่ยนะฮะก็คือคำว่านิโกร กลายเป็นเรื่องของการเหยียดเชื้อชาติไปซะอย่างนั้นเลยครับ ทั้งที่ความหมายของกาวานี่เนี่ยคือ ประมาณว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือคนที่รู้จักที่สนิทกันก็เออขอบคุณเว้ย ไอ้มืดอันนี้ขอประทานอภัยนะครับแต่ว่าแสดงให้เห็นว่ามัน feeling อารมณ์ประมาณนี้ ไม่ได้มีการจิกกัดหรือการ เย้ยหยันหรือเหยียดอะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นเป็นเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมหรือการเติบโตขึ้นมาว่าไอ้คำเนี้ย มันก็ประมาณนี้แหละไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องไปจิกกัดหรือเป็นการเหยียดสีผิวเหยียดเชื้อชาติขนาดนั้น ถึงตรงนี้กลายเป็นเรื่องเลยครับเพราะมันเกิดขึ้นในอังกฤษครับ แล้วคาวานี่ก็เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในพรีเมียร์ลีกซึ่ง เอฟ เอ สอบสวนแน่นอนครับ สื่อทุกสำนักของอังกฤษตอนนี้ลงข่าวครบหมดเลยครับว่า เอฟ เอ เตรียมเข้ามาสอบสวนในเรื่องนี้ครับ แม้ว่ามันจะเป็น account ส่วนตัวในการเล่นออนไลน์หรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าเรื่องของภาพลักษณ์ ต้องคอยดูแลกัน เคยมีเคสก่อนหน้านี้ครับแบร์โดซินวาของแมนซิตี้กับเบนจามินเมนดี้ก็หยอกล้อกันแบบนี้แหละนะครับสุดท้ายแบร์โดก็ไปเผลอใช้คำประมาณนี้ครับ สื่อไปในเชิงของการเหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิวโดนแบนเหมือนกัน ซึ่งเคสนี้คล้ายๆกันเลยครับ สำหรับเอเซนกาวานี่ มีการเปิดเผยว่าถ้าเจอบทลงโทษสูงสุดซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับเพราะว่าหลักฐานทุกอย่างมันครบหมด เขาอาจจะโดนแบนสามนัด จากการประเมินนะครับณตรงนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังไม่มีบทสรุปแต่ถ้าในมุมมองของสื่อของอังกฤษแล้วนะครับยืนยันว่า เอฟ เอ จะมีการสอบสวนแน่ๆและมีโอกาสที่จะถูกแบนสามนัด เรื่องนี้นี่ทำให้คิดถึง ประเด็นหนึ่งเลยครับประเด็นใหญ่เลยครับเมื่อเก้าปีที่แล้วนะครับสองพันสิบเอ็ดเดือนตุลาคม ผมว่าถ้าใคร ก็น่าจะจำมันได้ดีอยู่เพราะว่ามันดังมากครับดังมากนั่นคือคดีของหลุยส์ ซัวเรสกับแพทริกเอฟรานะครับเกมแดงเดือดวันนั้นครับมีการถูกจับภาพได้แล้วเอฟราก็ รายงานต่อทางผู้ตัดสินแล้วก็ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษว่าหลุยส์ ซัวเรสพูดคำนี้ คำเดียวกันเลยเนกริโตนี่แหละนะฮะคำเดียวกันเลยแล้วไม่ใช่แค่พูดแค่ครั้งเดียวนะฮะคือตลอดทั้งเกมเนี่ยพูดหลายครั้งมากเรียกนู่นเรียกนี่เรียกมันเหมือนแบบเป็นการเหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิว กลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ ระหว่างการสอบสวนนะฮะระหว่างการสอบสวนลิเวอร์พูลก็ออกมา support หลุยส์ ซัวเรส ใส่เสื้อยืดรู้สึกว่าเกมเจอกับวีแกนก่อนเกมเจอกับวีแกนนะครับเป็นการ warm up ลงอบอุ่นร่างกายเนี่ยก่อนเกมปกติ ปกติก็จะใส่ เสื้อซ้อมใส่ชุดวอร์มใช่ไหมฮะแต่เกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลใส่เสื้อยืดสีขาว ข้างหน้าก็เป็นรูปของหลุยส์ ซัวเรสข้างหลังก็เป็นเบอร์เจ็ดแล้วก็ชื่อหลุยส์ ซัวเรสนะ มันแสดงออกว่าเป็นการ support ครับ เป็นการสนับสนุนหลุยส์ ซัวเรส ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นเราคือทีมเดียวกันอะไรประมาณนั้นจะอยู่ คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอยอยู่เคียงข้างตลอดเวลา เคนนี่ ดัลกลิชก็ออกมาพูดเรื่องนี้ดัลกลิชคือกุนซือของลิเวอร์พูลในตอนนั้นครับสองพันสิบเอ็ดนะฮะ ก็บอกว่า ทุกคนคือคนในครอบครัวแล้วสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการสนับสนุนให้กับหลุยส์ ซัวเรสแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือสิ่งที่เคนนี่ ดัลกลิชบอกไว้ แต่สุดท้าย หลักฐานทุกอย่างมันชัดเจนเหลือเกินครับหลุยส์ ซัวเรสโดนแบนแปดเกมนะฮะในครั้งนั้น ปรับอีก สี่หมื่น ปอนด์ครับ แล้วก็ไอ้ช่วงที่ ภาพที่ใส่เสื้อของหลุยส์ ซัวเรสสนับสนุนหลุยส์ ซัวเรสก่อนเกมเนี่ยนะฮะของนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นที่โจษจันเลยครับว่าเฮ้ยมันเหมาะสมหรือเปล่า คุณสนับสนุนคนที่ กำลังเหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิวอยู่นะ ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างมากๆจนทั้งเวลาผ่านไปหลายปีครับ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะสัก ผมไม่แน่ใจประมาณสักสองปีที่แล้วปีสองปีที่แล้วเนี่ย เจมี่คาราเกอร์ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า เขาก็รู้สึกว่ามันตะขิดตะขวงใจ นะฮะในช่วงเวลาตรงนั้น แล้วก็เพิ่งมาเจอกับเอฟราด้วยเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองคนเป็น commentator ให้กับ Sky Sport เหมือนกันก็ได้ขอโทษขอโพยกับเอฟราแล้วว่ามันไม่น่าเกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้นในการสวมเสื้อสนับสนุนหลุยส์ ซัวเรส ทั้งที่ทุกคนแทบจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าว่าหลุยส์ ซัวเรสพูดจริงๆนะครับ ซึ่งเอฟราก็ก็ยอมรับความขอโทษครับก็เรื่องมันผ่านไปนานแล้วนะครับและเอฟราก็เผยต่อครับว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีตัวแทนจากจากสโมสรลิเวอร์พูลครับ เป็นบอร์ดบริหารใหญ่เลยฮะว่าโทรมาขอโทษเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าสโมสรแสดงแสดงออกในเชิงที่ ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ นะครับ เอฟราก็บอกว่า ลิเวอร์พูล มาแสดงความเจตจำนงว่าขอโทษอย่างอย่างสุดซึ้งนะฮะแล้วก็ต้อนรับปาทริกเอฟราที่แอนฟิลด์เสมอไม่ว่าจะมาในฐานะอะไรหรืออยากมาเมื่อไหร่ขอให้บอก จะดูแลเต็มที่ เอฟราก็บอกมันจบไปนานแล้วครับเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็ชื่นชมด้วยซ้ำไปว่าเออรู้สึกซาบซึ้งใจด้วยซ้ำไปที่ลิเวอร์พูลยังยังไม่ลืมเหตุการณ์ตรงนี้ครับแล้วเขาก็ ยังยกย่องครับว่านี่นี่นี่คือสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งที่เขายกย่องและเคารพนะ ผมกำลังจะมองว่า สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำในตอนนั้นมันก็ มองมันเผินมันดูเหมือนว่าเป็นแค่ เรื่องการช่วยเหลือคนในครอบครัวเนี่ยแต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมัน ถ้าลูกหลานหรือคนในครอบครัวมันทำผิดจริงๆเนี่ยการกระทำแบบนั้นมันอาจจะดูดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ล่าสุดอันนี้สำคัญเลยฮะจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ กัปตันทีมของลิเวอร์พูลคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะเพิ่งไปออกสารคดี ของ บี บี ซี ครับเป็นตัวใหม่เลยครับไปพูดคุยกับแอนทอนเฟอร์ดินานด์ น้องชายของริโอเฟอร์ดินานด์ครับ ซึ่งการพูดคุยในสารคดีครั้งนั้นนะครับเฮนเดอร์สันก็ยอมรับครับว่า ย้อนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกใหม่มากสำหรับเขากับอายุแค่แบบยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยเขายังเด็กมากครับยังไม่มีประสบการณ์ที่จะรับมือกับเรื่องพวกนี้ก็ประมาณว่าพูดง่ายๆคือผู้ใหญ่ให้ทำอะไรก็ก็ต้องทำตามนะครับก็ต้องทำตาม แต่พอกลับมานึกย้อนณตอนนี้นะฮะเขาก็ยอมรับว่ามันมันมีอะไรผิดพลาดอยู่พอสมควรและอาจจะต้องผิดพลาดมาตั้งแต่แบบข้างบนเลยด้วยซ้ำไปนะครับตั้งแต่บอร์ดบริหารจนกระทั่งถึงกลุ่มนักเตะนะครับ ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับถ้า ย้อนเวลากลับไปได้เขาคงจะไม่ทำ แล้วก็ถึงปัจจุบันนี้ก็ก็สิ่งที่มันทำได้ก็คือต้องต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว นะฮะ นั่นคือเรื่องสองเรื่องที่มันผูกโยงกันครับด้วยแค่คำคำเดียวคือคำว่าเนกริโตแล้วมาจากคนอุรุกวัยเหมือนกันด้วยนะฮะ ทั้งหลุยส์ ซัวเรสแล้วก็เอเซนกาวานี ประเด็นตรงนี้ มันบอกให้เรารับทราบเลยครับว่า สิ่งที่เราเคยทำนะฮะหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับหรือคำพูดที่เราพูดมาตั้งแต่เด็กเติบโตขึ้นมาเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ถ้าเอาไปใช้กับอีกสังคมหนึ่งอีกวัฒนธรรมหนึ่งหรืออีกความเชื่อหนึ่ง ไอ้คำพูดคำนั้นเนี่ยมันอาจจะ แปรเปลี่ยนไปในแง่ลบมากขึ้น มันเป็นบทเรียนแล้วกันครับมันเป็นบทเรียนบางทีแบบ ผมเชื่อว่าทั้งคาวานี่แล้วก็หลุยส์ ซัวเรซไม่ได้ตั้งใจครับ แต่คำนี้ มันมันละเอียดอ่อนสำหรับคนยุโรป ซึ่งเขาก็ต้องรับสภาพกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น บทเรียนสำคัญเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลในโลกใบนี้มันอาจจะ แตกต่างมากมายหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายวัฒนธรรมหลากหลายภาษาเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำอะไรหรือจะคิดจะพูดอะไรเนี่ยนะฮะ นอกจากความคิดของตัวเองแล้ว ยังต้องมองสังคม บริบทในเรื่องต่างๆให้มันชัดเจน ว่าคำที่เราจะพูดออกไปเนี่ย มันมันเหมาะสมหรือเปล่ากับคนที่เราพูดด้วยหรือกับสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ อ่ะฝากหน่อยครับอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องแบบละเอียดอ่อนแต่ผมรู้สึกว่าเออคือคือมันทัชกันดีมันเอามาเชื่อมโยงกันดีแล้วมันก็สอนเราได้ครับว่าเออจะทำอะไรก็ต้องคิดให้มันเยอะหน่อยอ่ะยิ่งในยุคนี้ด้วยนะยุคออนไลน์ยุคโซชงโซเชียลครองโลกเนี่ยนะครับขยับตัวนิดนึงแสดงความคิดเห็นอะไรนิดนึงหรืออ่าโพสอะไรนิดนึงเนี่ยคุณสามารถกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตเรื่องราวใหญ่โตเป็นดราม่าดราม่ากันไปได้นะฮะอ่ะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับรู้สึกยังไงบ้างหรือมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตามอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดฝากไว้ด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ